รดไหลย้อนแค่แสบหน้าอกเองเหรอ ใครบอกว่ากรดไหลย้อนเนี่ยมันแค่แสบหน้าอกอย่างเดียวนะคะ นี่คืออาการที่หลายคนนะอาจจะยังไม่รู้ว่ามันคือกรดไหลย้อนตัวร้ายนะคะ นอกจากอาการแสบร้อนกลางอกเลอเปรี้ยวที่ใครหลาย ๆ คนก็รู้นะคะ ใครเคยเป็นอาการแบบนี้บ้างไหมคะ มีอาการไอแห้งๆไม่หายสักทีเนาะ คิดว่าเป็นภูมิแพ้หรือเปล่านะคะ ตื่นมาเสียงแหบนะคะ หรือว่าเสียงเปลี่ยนบ่อยๆ โดยไม่มีสาเหตุ แปรงฟันดีแค่ไหนก็ยังมีกลิ่นปากหรือว่าฟันผุง่ายผิดปกติ รู้สึกว่ามีก้อนอะไรที่คอนะคะ กลืนไม่ค่อยลง ทั้งหมดนี้นะคะ มันคือสัญญาณเตือนจากกรดไหลย้อน แล้วเราจะต้องทำยังไงดีนะคะ เบื้องต้นนะ ให้ลองปรับพฤติกรรมง่ายๆ แบบนี้ดูนะคะ แบ่งมื้ออาหารให้เล็กลงนะ แต่ให้กินบ่อยขึ้นเพื่อลดภาระของกระเพาะนะคะ หนุนหมอนให้สูงขึ้น 6-8 นิ้ว เวลานอนจะช่วยไม่ให้กรดไหลย้อนกลับขึ้นมาได้นะคะ และที่สำคัญที่สุดนะคะ ห้ามกินแล้วนอนทันที เว้นไปเลย 3-4 ชั่วโมงนะคะ ถ้าลองปรับพฤติกรรมแล้วนะคะ อาการยังไม่ดีขึ้นหรือว่าเป็นบ่อยจนรบกวนชีวิตประจำวัน ให้รีบไปหาคุณหมอเลยนะคะ อย่าปล่อยไว้นาน เพราะกรดไหลย้อนเรื้อรังเนี่ย มันมีภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายกว่าที่คุณคิดนะคะ และใครมีประสบการณ์กรดไหลย้อนแปลกๆเนี่ย คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ โบอยากรู้นะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยยังมีอาการที่บ่งบอกถึงกรดไหลย้อนอีกหลายอย่างนะ ที่โบเจอจากประสบการณ์ลูกค้าในร้านโบนะคะ และคลิปหน้านะคะ โบจะมาเล่าให้ฟังนะคะ